แจกันหยกเขียนโดยวิเชียร คืนหนึ่งภายใต้แสงไฟจากตะเกียง เศรษฐีคนหนึ่งกำลังนำแจกันหยกของรักของหวงมาชื่นชมอีกครั้ง มันเป็นแจกันหยกเนื้อแท้สลักสลาด้วยฝีมือที่วิจิตรบรรจง เศรษฐีได้เก็บมันไว้เป็นอย่างดี เพราะมันเป็นสมบัติอันประเมินค่าไม่ได้ แจกันหยกชิ้นนี้น้อยคนนักที่จะได้เห็น แม้แต่ญาติพี่น้องหรือลูกหลานของเศรษฐีเองก็ไม่ได้รับอนุญาตให้แตะต้อง ทุกคนทั่วๆอำเภอต่างรู้ว่าท่านเศรษฐีมีแจกันหยกล้ำค่า แต่น้อยคนนักมักจะได้เห็น ด้วยเหตุนี้เอง จึงเพิ่มค่าให้แจกันหยกชิ้นนี้มีมูลค่ามากยิ่งขึ้น จนในที่สุดก็กลายเป็นหัวข้อเรื่องสนทนาของชาวบ้านไม่ขาดปาก เมื่อโจษจันกันมาก เรื่องของแจกันหยกก็รู้ไปถึงหูของนายอำเภอในท้องที่ นายอำเภอเป็นคนโลภมาก เมื่อได้ยินว่าเศรษฐีมีของล้ำค่าก็นึกอยากได้ ดังนั้นนายอำเภอจึงได้สั่งลูกน้องไปขอเข็มขัดจากเศรษฐีเอาดื้อๆ ข้ามาขอเข็มขัด จ้างก็ไม่ให้ เดี๋ยวได้เห็นดีกันแน่ ไอ้เศรษฐีบ้านั่นมันไม่ยอมให้ครับท่านนายอำเภอ รู้จักข้าหน่อยไปเสียแล้ว วันหนึ่ง เรือนจำในอำเภอเกิดเหตุนักโทษแหกคุก นายอำเภอเองก็กระวนกระวายใจจนนอนไม่หลับ บัดซบจริงๆ ปล่อยนักโทษหนีไปได้ยังไง พวกแกเนี่ย เฮ้ย ขณะที่นายอำเภอกำลังปวดหัวเกี่ยวกับเรื่องนักโทษแหกคุก เขาก็ได้รับจดหมายอันลึกลับ <laughs> ข้อความที่เขียนมีความว่านักโทษแหกคุกได้ไปอาศัยอยู่ที่บ้านของเศรษฐี นายอำเภอไม่ได้ตรวจสอบข้อเท็จจริงอะไรทั้งสิ้น ว่าแล้วก็สั่งคนไปจับตัวเศรษฐีมาทันที จับผมมาทำไมผมไม่ผิด ผมไม่ผิด ฝ่ายเศรษฐีเองก็ปฏิเสธข้อกล่าวหาเพราะถือว่าตนเองบริสุทธิ์ ผมไม่ได้ทำนะท่านนายอำเภอ นายอำเภอยังแค้นใจเรื่องแจกันหยกจึงไม่สนว่าผิดหรือถูก ว่าแล้วก็สั่งลูกน้องลงโทษเศรษฐีทันที เศรษฐีทนความเจ็บปวดไม่ไหวจึงจำต้องยอมรับผิด นายอำเภอจึงพิพากษาโทษจำคุก 3 ปี ชีวิตในคุกแต่ละวันช่างผ่านไปเนิ่นนานเหลือเกิน ทุกวันเศรษฐีจะต้องถูกเกณฑ์ออกไปทำงานหนัก เฮ้ย คืนหนึ่งขณะที่เศรษฐีกำลังนอนหลับก็ฝันว่าผู้เป็นพ่อมาบอกให้ไปขอความช่วยเหลือจากนายอำเภอที่อยู่ใกล้เคียง นี่พ่อมาเข้าฝันนะ นายอำเภอคนนี้มีความยุติธรรมเขาเท่านั้นที่จะช่วยเจ้าได้ เจ้าไปซะ เมื่อตื่นขึ้นเศรษฐีก็พยายามทบทวนและจดจำข้อความในฝัน พ่อเรามาบอกแล้วเนี่ย วันหนึ่งเมื่อทางบ้านได้รับอนุญาตให้เข้าเยี่ยมเศรษฐีก็สั่งคนทางบ้านไปร้องทุกข์กับนายอำเภอต่างท้องที่ ภายในไม่นานเศรษฐีก็ถูกปล่อยตัวออกมา ฝ่ายนายอำเภอใจชั่วก็ถูกไล่ออกจากราชการและด้วยความเสียใจจึงกลายเป็นคนเสียสติ ทุกคนในบ้านต่างดีใจที่เศรษฐีออกมาจากคุกกลับมาอยู่บ้านดังเดิมและเหมือนเดิมโอ้ยท่านกลับมาแล้วคืนหนึ่งเศรษฐีก็นอนหลับฝันเห็นพ่อของตนเองอีกครั้ง อีกไม่นานเจ้าจะได้รู้ว่าใครที่ให้ร้ายป้ายสีเจ้า มันคนนั้นเป็นคนที่ส่งจดหมายให้ร้ายเจ้า ต่อมาไม่นานมีชายคนหนึ่งชื่อไอ้หานซึ่งอาศัยอยู่ข้างบ้านเศรษฐีก็เกิดป่วยเป็นโรคประหลาด โดยป่วยเป็นโรคฝีที่ท้อง และก็เป็นฝีเม็ดเล็กพอโตขึ้นก็แตกเน่าเฟะเหม็นกลิ่นคาวไอ้หานได้รับความเจ็บปวดทุกข์ทรมานญาติๆก็เกิดความรังเกียจไม่มีใครใส่ใจคอยดูแล ฝ่ายเศรษฐี ก็เกิดความสงสารจึงไปเยี่ยมไปเยือนช่วยเหลือส่งข้าวส่งน้ำทุกวันว่าแล้วเศรษฐีก็จ้างหมอที่เก่งที่สุดในอำเภอมาทำการรักษาไอ้หาน แล้วไอ้หานอาจรู้ตัวว่าตัวเองต้องตายวันหนึ่งจึงร้องไห้โอดมาต่อหน้าท่านเศรษฐี ข้าขอโทษที่เคยคิดร้ายต่อท่าน จดหมายฉบับนั้นที่ส่งให้นายอำเภอข้าเขียนเอง ข้าแค้นใจที่ครั้งหนึ่งข้าขโมยเงินและข้าวของในบ้านท่านแล้วก็ถูกท่านจับแจ้งความ ข้าเจ็บแค้นใจมาก จึงเฝ้ารอโอกาสได้หาจังหวะที่จะล้างแค้นท่านอยู่ตลอดเวลา บังเอิญข้าได้โอกาสตอนที่นักโค้งแหกทุดข้าจึงคิดแผนการอันชั่วร้ายนี้ขึ้นมาได้ โรคร้ายที่ข้าป่วยอยู่นี้คงเป็นการลงโทษจากการทำชั่วแน่ขอท่านได้โปรดอโหสิกรรมให้แก่ข้าด้วย พอไอ้หานสารภาพผิดกับท่านเศรษฐีจบเขาก็ก้มร้องโอดโอยด้วยความเจ็บปวดแล้วสิ้นใจตายลงตรงนั้นทันที งานศพของไอ้หานถูกจัดขึ้นตามประเพณีโดยค่าใช้จ่ายทั้งหมดในการจัดงานล้วนเป็นการอนุเคราะห์จากท่านเศรษฐีทั้งสิ้น ครั้งหนึ่งเมื่อเกิดเหตุการณ์ข้าวยากหมากแพงชาวบ้านต่างได้รับความเดือดร้อนอย่างหนัก ว่าแล้วเศรษฐีก็นำแจกันหยกออกมาประมูลขายให้กับบรรดาเศรษฐีที่อยู่อำเภอใกล้เคียงกัน ใครอยากได้ เศรษฐีได้รับเงินจากการประมูลแจกันหยกเป็นจำนวนมาก จากนั้นก็นำเงินทั้งหมดไปซื้อของที่จำเป็นในการดำรงชีวิตแจกจ่ายชาวบ้าน ทั้งได้บุญได้กุศลดีกว่าเก็บเอาไว้คนเดียวเยอะเลย <laughs>